เอาสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อเดือนก่อนนะครับขวัญใจชาวทุ่งได้พาพี่น้องหมัก ขี้ปลาทู ใส่ปลาทูหรือว่าเหงือกปลาทูนะครับ หมักกับกากน้ำตาลกับหัวเสื้อ จุลินทรีย์พ่อดอสองนะครับ แล้วก็มี หมักนัดใส่น้ำนะครับ เมื่อผ่านมาเดือนเศษๆเดี๋ยวจะพาพี่น้องเปิดเบิ่งว่ามันย่อยสลายดีป่ะนะครับเดี๋ยวหาไม้ค้นให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำ เดี๋ยวจะหาไม้ค้นให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ว่า หมักนัดนะครับ มีเอนไซม์ย่อยสลายโปรตีน ย่อยสลายได้ดีบ่นะครับพี่น้อง อ่ะบ่ทันได้เปิดเบิ่งแค่เถื่อได้ยินแต่นางเอกว่า ปุ๋ยน้ำเจ้าเปื่อยแล้วเรียกว่าซั่นว่า ปุ๋ยอันอันน้ำมักใส่ปลาเจ้าเปื่อยแล้วซั่น อย่าแจกอย่าจ่ายผู้ใดเด้ออย่าปั่นไผเด้อว่าซั่นเด้ เอาไว้ถ้าสีดเข่าเฮาเพราะว่าปุ๋ยน้ำมักปลานี่มีไนโตรเจนสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับพี่น้องนะครับ เป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนค่อนข้างสูง แล้วก็มีแร่ธาตุอื่นๆนำ แร่ธาตุสูงกว่าหมักจากผลไม้ว่าซั่นนะครับหมักจากผลไม้ก็มีครับพี่น้องหมักจากหมักส้มผู้นะครับเดี๋ยวจะเอามาผสมกับปุ๋ยหมักปลาเพื่อเพิ่ม คุณภาพของเขายิ่งขึ้นหมักจากผลไม้ได้ฮอร์โมนหมักจากสัตว์นี่ได้ธาตุอาหารว่าซั่นอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะครับคนใจถ้าสูงบ่ท่านเปิดมันก็จะหิวมานะครับ จะเป็นจังได อ่ะเปิดเลยเนาะพี่น้องเนาะในหลังในถังนี่แหละนะครับ พึ่ง โอ้โห แม่นสมุนแต่กำยาบเลยบ่เนี่ยนอนพี่น้อง นอนแมงวันลายนะครับหลายท่านมักว่าเป็นลักษณะนี้ตกใจทันที่ตายนอนมากินอาหารนั่นมากินแร่ธาตุเบิดบ่แม่นนะครับพี่น้องนอนซุนี้นะครับบ่มีโอกาสกลายเป็นแมงวันอีกเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าน้อยเขาใหญ่ขึ้นมานี่ก็ จะถือไอ้จุลินทรีย์แล้วก็กรดอยู่นี่นี่ย่อยสลายนะครับ พี่น้อง นะครับ เขาจะฟอนั่นเองนะครับ พี่น้องกลายเป็นปุ๋ยได้อีกนะครับอ้าว ใส่ปลาทูเปื่อยไปแล้วพี่น้องนะครับ ใส่ปลาทูเปื่อยไปแล้วนะครับที่ยังเป็นก้อนอยู่นี่คือว่าน่าจะเป็นหมักนัด อ่าพี่น้องแม่นแม่นครับตอนหมักนัดยังแต่ว่าใส่ปลาทูเนี่ยเป็นน้ำเบิดแล้วนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรเข้มข้นเลยบาดนี้อ้าวด้วยการ นะครับ พี่น้อง นะครับ ผู้บางท่านบอกว่าคันเป็นจังซี่ละเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปได้บ่สั่นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพบ่ต้องเทใส่กันเด้อพี่น้องเด้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันเขาอยู่ต่างหากเนื่องจากว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขา มีชีวิตอยู่ได้ในสภาพที่เป็นกลางหรือเป็นด่างอ่อนๆแต่ว่าปุ๋ยอันนี้เป็นกรดนะครับพี่น้อง เป็นกรดค่อนข้างแรงนะครับสามเปอร์เซ็นต์เออกรดอยู่ในระดับสามหรือระดับสี่นี่แหละนะครับถือว่าเป็นกรดอย่างแรง ฉะนั้นอย่าไปเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแต่ถ้าพี่น้องจะฉีดพ่นนะครับพี่น้อง นะครับสามารถเจือจางแล้วก็ผสมกันได้แล้วก็ฉีดพ่นเลยเนาะนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะลงดินไปส่วนปุ๋ยอินทรีย์น้ำเขาก็จะเข้าทั้งใบไปลงดินน้ำแดงนะครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากปลาทะเลคุณภาพสูงเลยพี่น้องบัดนี้ นะครับ หลายท่านโอ้ยอยากได้เด้สันบ่ขายนะครับพี่น้องเอาไว้ถ้าใส่นะครับเพราะว่าได้ลงไม้ลงมือปลูกต้นไม้หลายแล้วอยู่โคกหนองนาเขาเนาะ แล้วก็อีกเจ้าน้อยก็ว่านเขานะครับก็คงจะได้ใส่ปุ๋ยตัวนี้ร่วมกับ ปุ๋ยอินทรีย์อื่นๆที่หมักไว้นะครับพี่น้องพูด หมักอยู่โรงปุ๋ยพุ่นนะครับพุ่นฝากลงผ้ามุ้งสีฟ้าๆนะครับขี้งัวก็เริ่มมีแล้วนะครับเลี้ยงงัวเนี่ยนะครับและพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากไส้ปลาทะเล หมักจากพุงปลาใส่ปลาเนี่ยปลาเนี่ยเหลือแต่หมักนัดพี่น้องนะครับส่วนพุงปลานั้น ย่อยสลายเรียบร้อยนะครับอ้าวได้การเว้ย นะครับ คักคักคักเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรสุดยอดไปเนี่ยหมักจากปลาทะเล กินของเขาจะคล้ายๆกับปลาแดกโหนง โอ้ถือกินปลาแดกอะไรเลยคือพ่อซั่วมาแง้วพี่น้อง <laughs> คือพ่อซั่วมาแง้วนะครับแกมาแง้วใส่ถ้วยน้ำปลาแดกโหนงลงไป พริกผงข้าวคั่วลงไปสด กินคือกันครับกินคือน้ำปลาร้าเลยเออว่าปุ๋ยปลาร้าก็บ่ผิดนะครับพี่น้อง โยมเย็นมันคือกินปลากระป๋อง <laughs> เพราะว่ามันหมักจากปลาทะเลนะครับเอ้าสุดยอดเลยบัดนี้เดี๋ยวถ้ามีอีกคนใจชาวทุ่งก็จะหมักไว้อีกนะครับ ต้องเสียใจสำหรับท่านที่อยากจะได้ จะมาเว้าสั่งแล้วบ่เห็นได้น้ำดอกท่าน <laughs> เอาคนใจชาวทุ่งจะเอาไว้ใส่ในหัวในสวนหมดเลยพี่น้องนะครับนี่ เหลือแต่ซากบางนัดนะครับกับหนอนยุบยิบยุบยิบนะครับ ท่านที่มักแล้วมีหนอนขึ้นจังซี่บ่ต้องตกใจนะครับพี่น้องบ่เสียนะครับบ่เสียเป็นธรรมชาติของไอ้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักนะครับพี่น้องจะต้องมีหนอนกับบ่มีหนอนถือว่าบ่แม่นสูตรสำเร็จ ถือว่าผิดสูตร <laughs> นะครับอ่ะเอามาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งนะครับ อ่ะยุคปุ๋ยแพงเฮ็ดไว้ได้อพี่น้องเด้ออย่าว่าแต่ปลาทะเลครับปลาน้ำจืดก็คือกันถ้าพี่น้องได้นะครับอ่ะคั่วปลาเกล็ดปลาพุงปลาหัวปลานะครับสามารถนำมาหมักเป็นปุ๋ยได้เลย ด้วยจุลินทรีย์พอดอสองนะครับพี่น้องนะครับจะเฮ็ดให้ย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับนี่คือของคนใจเชื่อทุ่งหมักนะครับ ได้เลยนะครับได้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจาก ไส้ปลาทะเลนะครับพี่น้องอันที่พักกันคั่วปลาทูมันเดือนว่างหันนะครับลูกไผ่มาตั้งแต่ ภูเก็ตเอ้ยมาตั้งแต่ประจวบนะครับได้ปลาทูมานะครับพี่น้อง อ่ะนางเอกว่าเปื่อยไปแล้วสั่นคนใจเชื่อทุ่งก็เลย เบิ่งกันได้นะให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำเลยหรอกนะครับก็เลยเอามาให้เบิ่งครับเป็นน้ำหมักจากปลาทะเลหมักจากเครื่องในปลานะครับพี่น้องพุงมันแน่เหงือกมันแน่ ด้วยกากน้ำตาลและก็หัวเสือพ่อดอสองย่อยสลายเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อัตราการใช้บอกกันอีกเดี๋ยวจะถามมานะครับ อัตราการใช้นะครับถ้าเข้มข้นลักษณะนี้แนะนำสองช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพี่น้อง สองช้อนแกงสามช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นในช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องจะได้เฮ็ดให้พืชเฮาได้รับธาตุอาหารเต็มที่นะครับ จะได้รับจะเฮ็ดให้พืชเฮาได้รับธาตุอาหารเต็มที่เนาะนะครับในช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องนะ ครับมีธาตุอาหารเข้มข้นบำรุงหมากบำรุงใบบำรุงผลอุดมไปด้วย แร่ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับพี่น้องสำหรับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักปลานะครับพี่น้องนะครับสุดยอดปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับต้องหมักจากปลา นะครับหมักจากเครื่องในสัตว์ก็ได้นะครับพี่น้องแต่มีปลาก็หมักปลานะครับ ถ้าอยากให้มีทั้งฮอร์โมนบำรุงต้นบำรุงหมากบำรุง ผล กับผสมด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากพืชผักนะครับพี่น้องอาจจะหมักจากผลไม้สุกก็ได้ หมักจากนอกกล้วยก็ได้นะครับพี่น้องผสมกันเข้าไปนะครับได้อยู่เพราะว่าเป็นจุลินทรีย์กลุ่มเดียวกันนะครับรสเปรี้ยวๆขึ้นกันนะครับส่วนสังเคราะห์แสงนั่นแนะนำให้ฉีดพ่นต่างหากนะครับพี่น้องหรือถ้าผสมแล้วก็จะต้องฉีดพ่นเลยบ่แม่นผสมไว้นะครับเนี่ยสังเคราะห์แสงนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ตึงไนโตรเจนนะนะตัวนี้ก็ให้ไนโตรเจนเอาทดแทนปุ๋ยไนโตรเจนย่ำไนโตรเจนอืดๆอยากๆนะครับพี่น้องนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นะครับไว้จะใส่จังน้อยก็ลงให้ลงหน้าเลยพี่น้องนะครับ นะครับ เก็บไว้นะครับ ว่าแต่จะให้น้ำฝนเข้านะครับพี่น้อง บ่เน่านะครับถ้าลักษณะนี้จะอยู่ได้เป็นปีเลยนะครับอยู่ได้เป็นปีนะครับใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้ยังได้คือเก่ายังใส่ได้คือเก่าครับอยู่เป็นปีใส่ได้เลยนะครับ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์หมักจาก ไส้ปลาทะเลนะครับพี่น้องเอาเปิดให้เบิ่งอีกทีนึง สู้ เข้มข้นเลยพี่น้องสูตรเข้มข้นเลยเนี่ยนะครับสองช้อนแกงก็น่าจะเพียงพอนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับพี่น้องนะครับ ฉีดพ่นฝอยๆใส่กับใบเขา ในช่วงที่ปากใบเปิดอาจจะเป็นช่วงเช้าๆแดดร้อนๆนะครับ นี่ เหมาะเลยนะครับพี่น้องนะครับ บางท่านครับ ส่วนทั้งใบก็ฉีดพ่นไปด้วยปุ๋ยอินทรีย์ส่วนทั้งดินก็ราดรดไปด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง นะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็ อาจจะลืมอินทรีย์วัตถุใส่ไปในดินน้ำแน่เพราะว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับพี่น้องเพื่อเป็นอาหารจุลินทรีย์เป็นแหล่งธาตุอาหารแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างดินไปในตัวนะครับ ปนว่าฉีดแต่ปุ๋ยส่วนนี้ซื่อๆแล้วทั้งดินบ่เคยลงจักเทื่อปุ๋ยอินทรีย์บ่ใส่ปุ๋ยคอกบ่ใส่บ่แม่นเสริมกันเข้าไปนะครับพี่น้องนะครับในยุคปุ๋ยแพงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่นะครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับคลิปนี้เอาปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากใส่ปลาทะเลมาอ้างพี่อ้างน้องซื่อๆดอกนะครับอ้างเพราะให้จากได้น้ำ <laughs> แต่ว่าบ่ขายเนาะจะเอาไว้ใส่นะครับพี่น้องไว้ใส่เพราะว่าอาจได้ลงต้นไม้ต้นหลายๆอยู่นะครับ ส่วนสังเคราะห์แสง นะครับเจ้าน้อยก็จะได้มักเพิ่มเพราะว่าใกล้สิลงหน้าแล้วพี่น้องนะครับอาทิตย์หน้าคงจะไถแล้วก็ว่านเขา นะครับ ช่วงไถนี่ก็จะสังเคราะห์แสงหดน้ำลัง นะครับตีดินกบนะครับพี่น้องนะครับ หรือแซ่เขาปูก็ได้เฮ็ดให้เขาปูก็ งอกดีขึ้นนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่ะว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ที่นี่สวัสดีครับ